เวลาเดินเจอกันเนี่ยคุณไม่ต้องยินดีต้อนรับนะครับ คุณต้องการจะซื้ออะไร ต้องการอยากจะเอาค่อยๆแปลทีละตัวนะครับ ไม่ต้องพูดติดกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะเพี้ยนความหมายกันไปนะฮะ你需要什么คุณต้องการอะไรชา还是咖啡ชาหรือกาแฟดีคะเปิดขวดให้ไหมดีครับยังดีที่เซเว่นเนี่ยเราไม่ให้สูบบุหรี่ในร้านไม่งั้นก็คงจะ要为您点火มานะฮะเพราะคนจีนชอบจุดบุหรี่ให้กันนะฮะเวฟให้ไหมคะจำเป็นมากนะเวลาน้องๆเซเว่นหน้าตาน่ารักถามใส่ถุงไหมคะเนี่ยนะฮะคือ บางทีคนไทยเราก็จะตกใจนิดนึงโดยเฉพาะบางทีน้องๆผู้ชายนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะหมายถึงถุงพลาสติกนะครับอย่าจำผิดนะฮะไม่ใช่คุณอยากได้ถุงพลาสติกแล้วคุณไปพูดอีกชื่อนึงเนี่ย คือไม่ใช่ฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันนะฮะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นนะครับ รายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะฮะจะเป็นรายการที่พูดคุยเรื่องจีน ง่ายๆสบายๆนะครับ ถ้าหากว่าคิดว่า ง่ายเกินไปต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ถ้าหากว่า ยากเกินไปก็ดูหลายๆรอบ สรุปว่าดูเถอะครับจะง่ายจะยากก็ดูเถอะนะฮะอย่างน้อยเนี่ยไม่ได้สาระอะไรก็น่าจะได้ความบันเทิงบ้างนะเอาล่ะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาคุยกันเรื่องง่ายๆ ที่ต้องเจอกันในชีวิตประจำวันนะครับ เวลาที่ท่านไปร้านสะดวกซื้อ บ้านเราก็จะมี 7-Eleven ตื้อใช่ไหมฮะหรือว่าร้านอะไรก็ตามพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะบอก ยินดีต้อนรับค่ะใช่ไหมถ้าหากว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมก็พยายามฟังนะ แต่ว่าเขาดุมากเลยนะ ผมก็ไปนั่งยืนอ่านนะสำหรับท่านที่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะอิราเซยะ มะเสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่ายากกว่าบทสวดชินบัญชรอีกนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยจะพูดยังไง นะครับ เขาก็จะบอกกันว่าฮวนหญิงกวง หลิน อีกรอบนะครับฮวนหญิงกวงหลิน แทบจะไม่ ได้ใช้กันในโอกาสอื่นเลยนะฮะ เวลาเจอหน้ากันเนี่ย เวลาเดินเจอกันเนี่ยคุณไม่ต้องยินดีต้อนรับนะครับคนก็จะเอ้ย你好คือสวัสดีครับใช่ไหมฮะ你怎么样 How are you doing คุณเป็นยังไงบ้างใช่ไหม你吃饭了吗กินข้าวหรือยัง นะนิดสมัยย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีแบบเจอหน้ากันแล้ว欢迎光临นะยินดีต้อนรับกลางถนนให้งงนะไม่ใช่นะครับแต่สมมุติถ้าเขาเดินเข้ามาในเคหสถานของคุณ หรือเข้ามาในร้านค้าคุณ欢迎光临อันนี้ถูกต้องนะครับ欢迎แปลว่าอะไร欢迎แปลว่า welcome คือยินดีต้อนรับเข้าใจว่ากวงหลินคืออะไรกวงหลินเนี่ยคือแบบ การมาถึงของคุณ your arrival นะครับ ยินดีในการมาถึงของคุณโอเคป่ะอย่าไปแปลเต็มๆอย่างนี้นะครับแต่ผมแค่อธิบายรากศัพท์ให้ฟังว่า เอเซยามาเซ หรือว่า ยินดีต้อนรับค่ะคนจีนจะบอกว่า欢迎光临ยกตัวอย่างนะครับเมื่อตอนปี 2008 ที่มี งานโอลิมปิกที่ปักกิ่ง นะฮะก็จะมีเพลงออกมา 北京欢迎你
北京欢迎你
นึกออกไหมเป่ยจิงคืออะไรเป่ยจิงก็คือปักกิ่ง นะครับคึกคักมากฮะเพราะว่าคึกคักคึกคักก็ปักกิ่งนะฮะหวานมันอร่อยจริงๆก็ต้องปักกิ่งปักกิ่งยินดีต้อนรับคุณเป่ยจิงฮวนหญิงนี่ยินดีต้อนรับทุกคนเพราะว่ามีการจัดโอลิมปิกที่เมืองปักกิ่งไงก็เลยออกเพลงนี้ออกมานะครับหลังจากฮวนหญิงกวงหลินเนี่ยนะฮะก็คือ ถามว่า คุณต้องการจะซื้ออะไร นะฮะเอาง่ายๆเลยนะ สมมุติถ้าผมบอกว่า你要什么แปลเป็นภาษาไทยจะเอาอะไร เฮ้ยว่ามันก็จะดูไม่ค่อยเพราะใช่ไหม你要什么แต่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่คนไทยเราเข้าใจกันง่ายที่สุดนะครับ你เป็นประธานคือเธอเย่าคือ ต้องการอยากจะเอาค่อยๆแปลทีละตัวนะครับไม่ต้องพูดติดกันนะฮะเดี๋ยวมันจะเพี้ยนความหมายกันไปนะฮะ เย่า จะเอา什么อะไร你要什么เธอเอาอะไรเอ้ยพยางค์เท่ากับภาษาไทยเลย แต่ฟังดูแล้วห้วนๆนะไม่ค่อยเพราะ ผมก็เลยจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากหนีเนี่ยให้กลายเป็น หนิน ไม่เอาไหมคือใครคิดว่าง่ายแล้วเนี่ยก็ลองมาฟังดูผมว่ามันก็เป็นการทวนแกรมมานะหนินเนี่ยคือตัวอักษรหนีที่ข้างล่างมีตัวชินก็คือเราใช้ใจเรียกเขาหนินเย่า什么ต่อให้ผมทำน้ำเสียงแบบนี้ มันก็ยังดูเพราะกว่าใช่ไหมคนจะไม่ตีความว่าเป็นเธอเป็นแก เป็น อึงไม่มีแล้วจะเป็นคุณแล้วคุณจะอะไรหนินเย่า什么แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเพราะอยู่ดีนะหนิน需要什么คำว่า需要เนี่ย มันจะเป็นอีกชนชั้นหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันจะเหนือกว่าเย่านะฮะเย่าคือต้องการอยากจะเอาใช่ไหมฮะแต่ถ้า需要เนี่ยเราจะใช้กันแบบไหนใช้กันระดับร้านอาหารหรูๆหรือว่าบนเครื่องบิน 你需要什么คุณต้องการอะไรชา还是咖啡ชาหรือกาแฟดีคะอาจจะใช้คำว่า需要นี่คือความต่างระหว่าง需要กับ要เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็น您需要什么คุณต้องการอะไร แต่ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ย您需要เติมคำว่าหมายเข้าไปดีไหมเพราะคำว่าหมายนี่แปลว่าซื้อ นะฮะภาษาจีนนี่จะง่ายเหมือนกับภาษาไทยเลยก็คือ ต้องการซื้ออะไร需要买什么เข้าใจป่ะใช้กับภาษาอังกฤษไม่ได้ want buy ไม่ได้แต่ต้องมา want to buy นึกออกไหมแต่ภาษาจีนเนี่ยเราสามารถที่จะ verb ชน verb ได้เลย verb ชน verb ก็คือ需要กับหมายมาชนกัน ต้องการกับซื้อมาชนกันนึกออกว่าไม่จำเป็นต้องการจะซื้อถามว่าเติมจะได้ไหมเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้ในภาษาไทยนะครับ你需要买什么เคลียร์ไหม您需要买什么คุณต้องการจะซื้ออะไรคะพูดติดกันนะ欢迎光临您需要什么โอ้โห ดูโปรมากเลยแค่หลังจากนั้นนะครับเปิดขวดให้ไหมดีครับอันนี้สมมติว่าคือร้านค้าในประเทศไทยเราเนี่ยสมมติผมยกตัวอย่างเลยนะ 7-Eleven เนี่ยถือว่าคนจีนเขาบอกว่าเป็น 7-Eleven เป็นร้านสะดวกซื้อนะครับเป็น便利店คำว่า便利คือสะดวกนะคำว่า店คือร้านนะครับ เป็น convenience store ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคนจีนเขาบอกงี้นะเพราะว่าจะซื้ออะไรก็มีหมดเลยอะนะครับซื้อขวดปุ๊บเนี่ยนะ要为您打开吗คำว่า打开คือเปิดเข้าใจไหม打开ใช้กับอะไรได้บ้าง คำว่า打นี่แปลว่าตี นะ打电话โทรศัพท์ นะครับแต่คำว่า打开นี่ไม่ใช่ไปตีใครนะฮะคำว่า开นี่แปลว่าเปิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย打开ใช้กับอะไร 开แปลว่าเปิด开门เหมือนคือประตูนะเหมือนคือประตู开门คือเปิดประตูเข้าใจไหม สมมติว่าผมมีขวดหนึ่งขวดแล้วผมว่า打开ก็คือเปิดขวดใช่ไหม开心心คือใจคนไทยชอบเข้าใจว่า开心คือเปิดใจเฮ้ย มาเปิดใจคุยกันหน่อย我很开心วันนี้เนี่ยฉันเปิดใจมากเลย ไม่ใช่นะครับมันแปลว่าอะไรครับ开心คือ happy ดีใจคือวันนี้ใจเปิดเนี่ยคือคนไทยจะบอกว่าเบิกบานไง เข้าใจป่ะคนจีนที่เพิ่งเรียนภาษาไทยใหม่ๆก็งงครับ เบิกบานเลยเหรออะไรเบิกอ่ะคุณจะเบิกอะไร อะไรบานอ่ะอะไรบานอ่ะคนจีนก็งงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยศัพท์แต่ละประเทศเห็นไหมมันก็จะมีความหมายต่างกันเพราะนั้น开心ก็คือเปิดใจ <laughs> ไม่ใช่ดีใจ นะฮะแต่ถ้าขวดอย่างเงี้ยเราใช้打开为您打开为คือ for for คือเพื่อเพื่อ ใช่ไหม要为您打开吗ก็คือต้องให้ฉันเปิดขวดให้เธอไหมเผื่อไม่มีนะครับถ้าหากว่า บริการมากๆก็อาจจะ ยังดีที่เซเว่นเนี่ยเราไม่ให้สูบบุหรี่ในร้านไม่งั้นก็คงจะ要为您点火มานะฮะเพราะคนจีนชอบจุดบุหรี่ให้กันนะฮะก็คงจุดในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้นะครับอันนี้ดีมากเลยนะฮะคือ เวฟให้ไหมคะจำเป็นมากนะ เวฟนี่คืออะไร 加热 นะ 加แปลว่าเพิ่ม คือ add up add on ใช่ไหม热คือความร้อน要加热吗นะ加热ก็คือจะเวฟให้ไหมนะครับทุกวันนี้เนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีเป็นหม้อไฟชนิดหนึ่งนะที่แบบว่า คุณไม่ต้องใส่น้ำร้อนอ่ะ คุณไม่ต้องพึ่งไมโครเวฟด้วย มันจะมีถุงชนิดหนึ่งที่ทำปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์กับน้ำนะฮะสีหน้าดูจริงจังไหมแต่อธิบายได้แค่นี้ลึกกว่านี้ไม่ได้นะไอ้ถุงตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า加热包นะเป้านี่แปลว่าห่อใช้เรียกอะไรกับลักษณะที่มันเป็นห่อห่อนะครับ加ก็คือเพิ่มความร้อนนะครับพอคุณเอาถุงนี้โยนลงไปปุ๊บมันก็จะร้อนอัตโนมัติแต่ถ้าหากว่าคุณเข้าไปใน 7-Eleven แล้วมันก็จะมีพวก ซาลาเปาหรือแซนด์วิชหรืออะไรก็ตามที่แซนด์วิชที่เราหยิบมาจากชั้นแล้วมัน freeze มาคุณต้องการที่จะให้เขา加热ก็คือเวฟ เข้าเครื่องไมโครเวฟนะครับ ใส่ถุงไหมครับ นะ ทุกวันนี้เขายังถามไหมอ่ะก็ไม่ค่อยถามแล้วนะฮะก็ดีนะฮะเพราะว่าพอไม่ถามเนี่ยก็คือก็จะมีคนหลายคนที่ ไม่รับนะครับแต่บางคนก็ยังอยากจะได้คือสมมุติถ้าของมันเยอะจริงๆเนี่ยก็บอกว่า ขอถุงผมเถอะครับ นะฮะ ต้องจ่ายเงินนะคะ ถ้าหากว่าบางซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนโยบายที่ดีมากเช่นเงินเนี่ยเราจะบริจาคไปเข้าโรงพยาบาลส่วนหนึ่งนะคะหรือซื้อถุง2 บาทนะคะ บางที่ซื้อถุงถ้าแพงหน่อยก็อาจจะโดนด่าได้นะครับแต่ว่าเวลาน้องๆเซเว่นหน้าตาน่ารักถามใส่ถุงไหมคะเนี่ยนะฮะคือ บางทีคนไทยเราก็จะตกใจนิดนึงโดยเฉพาะบางทีน้องๆผู้ชายนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะหมายถึงถุงพลาสติกนะครับ ไอ้ถุงพลาสติกตัวนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ใช้คำว่าใต้ดีกว่าสู้เลี้ยวใต้ คือใช้คำนี้เลยสู้เลี้ยว ใต้คำว่าใต้ตัวนี้ก็คือ ถุง นะฮะ คำว่าถุงเนี่ยนะ รับถุงไหมคะ คือถ้าน้องๆสงสัยว่าแล้วถ้าเราจะรับถุงจริงๆเนี่ยเช่นถุงยางอนามัยอย่างนี้เราสอนได้ไหม สอนได้นี่แม่น้องๆก็จำเป็นต้องรู้นะฮะ คือเรามาแยกชนิดของถุงเลยดีกว่านะครับถ้าถุงพลาสติกนะฮะเราเรียกว่าสู้เลี้ยวใต้คือพูดให้มันชัดๆไปเลยเที่ยวเลี้ยวสู้เลี้ยวใต้นะฮะสู้เลี้ยวคือพลาสติกคำว่าใต้คือถุง นะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็น ถุงยางอนามัยนะฮะเราจะใช้คำว่า อย่าไปใช้คำว่าใต้นะไม่ใช้คำว่าใต้แล้วนะฮะ ปี้ยื่นเท่าหรือว่าอันเฉียนเท่านะครับคำว่าปี้ยื่นคำว่ายื่นคือท้องคำว่าปี้ก็คือปี้เมียนหรือว่า prevent ก็คือป้องกันการท้องนี่เองเข้าใจไหมปี้ยื่นเท่าคำว่าเท่าก็คือ แปลว่าถุงก็ได้แปลว่าเซ็ตแปลว่าคิดเซ็ตที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้ เห็นไหมหรือจะใช้คำว่า อันเฉียนเท่าก็ได้นะอันเฉียนแปลว่าปลอดภัยคือใช้ไอเนี่ยแล้วปลอดภัยแน่นอนเข้าใจไหมฮะอย่าจำผิดนะฮะไม่ใช่คุณอยากได้ถุงพลาสติกแล้วคุณไปพูดอีกชื่อนึงเนี่ย คือไม่ใช่ฟังก์ชันมันไม่เหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าผมจะรับบอกว่าอะไรฮะเย้านะคือเรียนมาทั้งเทปเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเอาแค่คำว่าเอากับไม่เอาก็พอนะฮะถ้าเอาบอกว่า เย้าไม่เอาบอกว่า ปุเย้าแต่บอกปุเย้าอย่างเดียวไม่ได้นะไม่เพราะเลยอ่ะปุเย้า เชี่ยสิ เข้าใจไหมเวลามีลูกมีหลานเนี่ยมีนักเรียนเนี่ยผมต้องสอนนะครับไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวไม่ได้ต้องยังไงไม่เอาครับขอบคุณครับไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะนะคนจีนชอบเพราะอะไรคนไทยเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่แบบว่า เหินหลี่เมานะหลี่เมาก็คือแบบว่า courtesy แบบมีมารยาทดีมากเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ 不要谢谢นะ หรือถ้าเอาอะ谢谢ไหม谢谢สิครับแล้วเขาบอก谢谢บอกว่าอะไร不客气ไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับวันนี้นะเวลาหมดลงแล้วนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับ今天的节目到此结束下周同一时间不见不散สวัสดีครับ。